คุณหญิงออกโรง ทักษิณกลับบ้าน วิจารณ์สนั่น ครอบครัวชินวัตรเบรกทักษิณกลับไทย หวั่นถูกหลอก พจมานห่วงอิง พรรษาไม่ถึงนั่งนายก รออีกเจเนเรชั่น เชื่อ เศรษฐาพิธาพร้อมกว่า มีรายงานข่าวว่าคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร นัดรับประทานอาหารกับคนในครอบครัว ประกอบด้วยนางพินทองทาคุณากรวงศ์พร้อมสามี นางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊ง แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ภายหลังนางสาวแพทองธารให้การต้อนรับ 8 หัวหน้าพรรคร่วมที่มาประชุมที่พรรคเพื่อไทย ในช่วงเช้าที่ผ่านมาของวันที่ 7 มิถุนายน โดยมีรายงานข่าวว่าคนในครอบครัวชินวัตรไม่เห็นด้วยที่จะให้นางสาวแพทองธารเป็นนายกในขณะนี้ เนื่องจากยังไม่พร้อม อยากให้รออีก 5 ปี และไม่ใช่เรื่องง่ายกับสถานการณ์เมืองในปัจจุบัน เพราะอายุแค่เพียง 37 ปีเท่านั้น และยังมีแคนดิเดตนายกคนอื่นที่เหมาะสมกว่า เช่น นายเศรษฐาทวีสิน ก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องทางเศรษฐกิจ และก็อยากให้เศรษฐกิจของประเทศกระเตื้องขึ้นด้วย รวมถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ส่วนการเดินทางกลับประเทศของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายก ทางครอบครัวชินวัตรอยากให้ทอดเวลาออกไปก่อน แต่ตัวของนายทักษิณเองอยากเดินทางกลับมาเลย ซึ่งทางครอบครัวยังไม่มั่นใจว่าจะถูกหลอกหรือไม่ และใจจริงก็อยากให้กลับมาหลังตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว หรือมีการจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อย อิงยังอายุน้อย ประสบการณ์ก็น้อย แต่การที่เข้ามาทำงานการเมือง ก็เพื่ออยากทำให้พรรคเพื่อไทยเข้มแข็ง ส่วนทิศทางทางการเมืองของอิงให้เป็นไปตามสเต็ป ขณะเดียวกันตัวอิงก็บอกพ่อว่าเที่ยวบินตัวเองยังไม่ได้ ซึ่งพ่อเขาก็เข้าใจ ขณะที่นางสาวแพทองธารชินวัตร แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายทักษิณชินวัตร ระบุจะกลับมาประเทศไทยในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ว่า ตอนนี้ยังไม่มีการประสานอะไรให้ตนทราบ แต่คิดว่าแพลนการกลับมาของคุณพ่อ น่าจะค่อยๆคืบหน้าและคงอีกไม่นานที่กำหนดจะกลับมา โดยจะกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม อย่างไรก็ตามคงต้องมีการพูดคุยกับคุณพ่อ ซึ่งคุณพ่อน่าจะจัดการอยู่ ในส่วนของครอบครัวต้องเตรียมความพร้อมไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะดวกสบายหรือการต้อนรับ ซึ่งเราคิดไว้หลายแบบ แต่พยายามคิดด้านบวกเอาไว้ หลักๆเป็นเรื่องของความปลอดภัย คงไม่มีอะไรมาก รอให้ใกล้กว่านี้ ให้นายทักษิณส่งสัญญาณมาว่าจะให้เราเตรียมอะไรบ้าง ตอนนี้เราเตรียมโดยไม่มีหลักการ เพียงแค่จะต้อนรับนายทักษิณกลับบ้าน เมื่อถามว่าเบื้องต้น ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงจะเป็นเดือนกรกฎาคมเหมือนเดิมหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่า คิดว่ายังเป็นเดือนกรกฎาคมอยู่ แต่ต้องดูสถานการณ์ประกอบด้วยว่าเป็นอย่างไรบ้าง ล่าสุดที่คุยคือยังเป็นกรกฎาคมอยู่ ซึ่งเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร เราต้องดู เพราะอิงคิดว่าการที่คุณพ่อกลับมา อาจจะต้องเป็นเรื่องสำคัญ ฉะนั้นต้องดูว่าหากกลับมาได้แล้วทุกอย่างโอเค ก็ต้องดูสถานการณ์ด้วย หรือกลับมาแล้วขณะนั้นเวลาเหมาะสมหรือไม่ เมื่อถามต่อว่าสถานการณ์ทางการเมืองถือเป็นปัจจัยหลักหรือไม่ในการตัดสินใจ นางสาวแพทองธารกล่าวว่า ตนคิดว่านายทักษิณต้องดูด้วย ซึ่งอยากให้กลับมาแล้วเป็นเรื่องดีๆ ไม่อยากให้กลับมาแล้วกำลังมีความวุ่นวายอยู่ ซึ่งต้องดูให้เหมาะสมมากกว่า ไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่ทำให้กลับหรือไม่กลับ แต่ต้องดูเวลาที่เหมาะสม เมื่อถามว่าหากในเดือนกรกฎาคม การจัดตั้งรัฐบาลยังไม่สำเร็จ และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยังเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ จะส่งผลกระทบต่อการกลับมาของนายทักษิณหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่า ตรงนี้ไม่น่ามีผล ซึ่งนายทักษิณให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาล ก็จะกลับมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เมื่อถามว่านายทักษิณได้บอกเหตุผลหลักๆหรือไม่ ว่าจะกลับมาเดือนกรกฎาคม นางสาวแพทองธารกล่าวว่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่คิดว่าคุณพ่อน่าจะชอบเดือนนี้อยู่แล้ว เพราะเป็นเดือนเกิดของท่าน ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ท่านก็ยึดวันเกิดคนในครอบครัว